ตอนนี้เราสามารถสร้างโน้ตโพสต์ความรู้สึกในแชท Messenger ได้แล้วนะครับ มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่แชท Messenger เสร็จแล้วนะครับ มากดปุ่มบวกตรงนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถพิมพ์ข้อความเข้าไปตรงนี้เพื่อแชร์ให้กับเพื่อนได้เลยนะครับ จากตัวอย่างนะครับ พิมพ์ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับในแชท Messenger ยังสามารถพิมพ์ได้เฉพาะข้อความนะครับ ไม่สามารถใส่เพลงได้เหมือนกับในแชท IG นะครับถ้าเกิดนะครับเราพิมพ์ข้อความได้ถูกใจแล้ว ก็สามารถกดแชร์ได้เลยนะครับ เมื่อเรากดแชร์มาแล้วนะครับในแชท Messenger ของเรานะครับ มันก็จะขึ้นข้อความที่เราได้พิมพ์ไปแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับก็ลองใช้วิธีนี้ไปเล่นดูได้เลยนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับไม่มีปุ่มบวกในแชท Messenger ให้ลองไปกดอัปเดตแชท Messenger ใน Play Store เพื่อใช้เวอร์ชั่นล่าสุดก่อนนะครับ เราก็จะใช้โน้ตในแชท Messenger ได้นะครับ ข้อความโน้ตตรงนี้นะครับจะมีอายุ 1 วัน จากนั้นนะครับข้อความที่เราพิมพ์ไปมันก็จะหายไปนะครับ ในกรณีที่เรานะครับอยากจะเปลี่ยนข้อความที่พิมพ์ไปก่อน 1 วันก็สามารถทำได้นะครับ ให้เรานะครับกดเข้าไปที่ข้อความได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับให้มากดปุ่มนี้ 1 ครั้ง และพิมพ์ข้อความใหม่ที่ต้องการเข้าไปได้เลยครับ จากตัวอย่างนะครับเป็นข้อความประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดแชร์ นี่นะครับ ข้อความก็จะเปลี่ยนไปเป็นข้อความใหม่ที่เราได้พิมพ์ไปนะครับ และในกรณีที่เราอยากจะลบข้อความที่พิมพ์ไปก็สามารถทำได้นะครับ ให้เรานะครับกดเข้าไปที่ข้อความ เสร็จแล้วนะครับมากด delete note ตรงนี้เลยครับ และกดลบออก ทีนี้นะครับข้อความที่เราพิมพ์ในโน้ตมันก็จะหายไปนะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการสร้างโน้ตในแชท Messenger หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ